ข้อที่ ยี่สิบสาม นะครับ มันเริ่มเป็นเคมีแล้วนะ ก็ ข้อ ยี่สิบสาม นะครับ อยู่ในบทก็คือโครงสร้างอะตอมนะครับ น้องลองไปดูนะ เขาถามว่าการทดลองใดนะฮะที่พิสูจน์ว่านิวเคลียสในอะตอมเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับ เมื่อเทียบกับขนาดอะตอมนะ อันนี้เนี่ยมันคือการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนะครับ เป็นการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดนั่นเอง โอเค ซึ่งน้องจะต้องรู้ว่ารัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยเขาทดลองยังไงนะฮะ ก็คือการยิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นโลหะนั่นเอง โอเคปะ อ่า เนี่ยมันมียิงอนุภาคแอลฟาไปยังแผ่นโลหะนะฮะ เนี่ยมีสองข้อ โอเค แล้วอันไหนอะที่พบว่านิวเคลียสมีขนาดเล็กนะฮะ ผลของการทดลองรัตเทอร์ฟอร์ดเนี่ยก็คือว่า รังสีเนี่ยหรือว่าอนุภาคส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันทะลุผ่านไปได้ใช่ไหมมีเพียงส่วนน้อยที่กระเจิงหรือสะท้อนกลับนะครับ ก็คือตัวเลือกที่อะไร ตัวเลือกที่สี่นะ ถูกไหมเพราะว่า ไอ้ส่วนน้อยที่กระเจิงหรือสะท้อนกลับตรงนี้เนี่ยก็คือมันชนอะไรนั่นเอง ชนนิวอะไรฮะ นิวเคลียสนะครับ ในเมื่อมันมีปริมาณน้อยที่กระเจิงหรือว่าสะท้อนกลับเนี่ยนั่นแปลว่านิวเคลียสของน้องเนี่ยก็คือมีขนาดเป็นไงฮะเล็กมากๆนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือตัวเลือกที่ที่สี่นะครับ จบนะ